สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่างหนึ่งมือถือนะครับ วันนี้พบกับ Oppo นะครับ Oppo A5 นะครับ 2020 มีอาการติดดับมานะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ก่อนอื่นก็ใช้ Hot Air นะครับ ใช้ลมอุ่นๆประมาณ150นะครับระดับลมอยู่ที่ระดับ3นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ Hot Air ของแต่ละท่านนะครับของผมใช้ที่ระดับ3นะครับตอนนี้ลม เพราะผมไม่ต้องการให้ลมมัน ร้อนจัดเกินไปนะครับเดี๋ยวบอดี้มัน เกิดการละลายนะครับ เดี๋ยวพลาสติกมันหดนะครับ เป่าไปเลย ก็อุ่นๆโอเคนะครับอุ่นๆละ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะ ฝาหลังกันนะครับ เครื่องมือพิเศษที่มีขายนะครับตัวนี้ ทำเอง ของง่ายนะครับนี่นะ ที่ผมใช้วิธีเป่าเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยผมรู้แล้วว่าเขาไปแกะมาจากที่อื่นแล้วนะครับแล้วเป็นกาว ไม่ใช่กาวที่ผมใช้นะครับมันเลย เนี่ย ไม่โอนะครับ นี่น็อตหายมาละ1ตัวนะครับนี่เห็นไหมการันตีเลยว่าแกะมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ยิงน็อตกันนะครับ โอเคครับสำหรับตอนยิงน็อตเดี๋ยวผมขอข้ามก่อนกันเนาะ โอเคมาต่อกันเลยตอนนี้ผมเอาน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็ เอาซิมออกนะ ก็มีซิมอยู่2ซิมนะครับ นี่เอทั้งคู่เนาะ ต่อไปก็ แกะเครื่องครับ อาการนี้เป็นอาการยอดฮิตนะครับเจอประจำนะครับ บางเครื่องก็เข้าโหมด Wipe Data ไปแล้วนะครับ อย่างเครื่องนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเข้าโหมด Wipe Data ไหมนะครับ นี่ครับสวิตช์หลุดนะครับ ใส่คืนครับ ดัดกาวแปะไว้นะครับ แกะแบตไปเลยครับอันนี้ นะครับ นี่ รอยคราบน้ำนะครับนี่ นะครับเห็นไหมมีคราบน้ำอยู่ ตัวนี้สวิตช์น่าจะเสียนะครับนี่ฮะเสียจริงด้วยสวิตช์หักไปแล้ว ส่วนตัวเครื่องก็มีคราบน้ำที่บริเวณแถวก้นชาร์จนะครับ สวิตช์ เบาเสียงเร่งเสียงก็พอมีเหมือนกันนะครับแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับก็อาจจะต้องได้เปลี่ยนสวิตช์เบาเสียงด้วยเนาะ แต่การันตีต้องเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิดก่อน1ตัวนะครับ โอ้ยผมก็ลืมเปิดหัวแรงครับเดี๋ยวรอสักครู่ นี่นะครับดูกันชัดๆนะครับ เสียแน่นอนนะครับตัวนี้สวิตช์ นะครับนี่ คาร์บอนไม่เหลือแล้ว ล้างให้ดูเลยแล้วกัน นี่เห็นไหมครับ คาร์บอนยังไม่หลุดเลยเนี่ย ตึงครับตึง นั่นไงครับเห็นไหม นี่ครับ ปัญหานะครับปัญหาหลักเลยเนี่ยเจอประจำครับโดนน้ำมานะครับ แล้วช็อตแบบเนี้ย นี่ครับนี่ คาร์บอนผุนะครับผุก่อนแล้วทำให้หน้า contact เนี่ยเสียหายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหน้า contact นะครับนี่ contact ตัวนี้จะเป็น contact บวกลบนะครับ ซึ่งจะเจอกรณีแบบนี้บ่อยมากคือ สวิตช์นอกตัวนี้ บางเครื่องนะครับบางเครื่อง สวิตช์นอกตัวนี้แตกเสียหายหักไป บางคนใช้ปากกาจิ้มนะครับปากกาไปกดจิ้มอย่างเงี้ย บางคนใช้ไม้ใช้เข็มแล้วไปจิ้มเนี่ย คาร์บอนขาดนะครับคาร์บอนขาดแล้วทำให้ contact ตัวนี้เสียหายหรือบางคนจิ้มไปถึงจนถึงสายแพตัวนี้สายแพเชื่อมนะครับ สายแพหายขาดก็มีนะครับเจออยู่บ่อยครั้งครับ โอเคครับเรามาเริ่ม ถอดเปลี่ยนกันเลยนะครับ สำหรับสวิตช์ผมจะ ผม ใช้ฟักลงไปนิดนึงนะครับ ง่ายต่อการ กีตะกั่วให้ตะกั่วประสานกับหน้าคอนแทคนะครับ เพื่อที่มันจะส่งต่อความร้อนนะครับ นะครับหน้าคอนแทคมัน ผุไปหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็จะเอาออกยากนิดนึงนะครับ ย้ำนะครับอย่าลืมนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับขั้วแบต ผมใช้เป็นมีคัตเตอร์นะครับ ว่าหน้าคอนแทคมัน หลุดออกไปผุก่อนออกไปแล้วมันไม่ส่งต่อความร้อนให้กับ ขั้ว ที่เราบัดกรีนะครับ ซึ่งขาสวิตช์พวกนี้มันจะมีขาบัดกรีตะกั่วอยู่ จิ้มก็ต้องระวังนะครับระวังสายแพร่ขาด ผมเคยเจองานที่ส่งต่อจากบางร้าน จิ้มสายแพร่ขาดแล้วทำไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับต่อลายนะครับ ทิ้งงบของลูกค้าเองถ้าลูกค้ามีงบเยอะก็เปลี่ยนนะครับถ้าลูกค้ามีงบน้อยก็ซ่อมนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับ ถ้าขาดมาเปลี่ยนคุ้มกว่าเยอะครับ เนี่ยออกมาแล้วหนึ่งขาครับเหลืออีกขาหนึ่งครับโอเคเรียบร้อย นะเรามาล้างทำความสะอาดดูนะครับความสมบูรณ์มัน โอเคเราจะมาวัดเช็คกันนิดนึงนะจ๊ะ บางคนเห็นเป็น4จุดอย่างเงี้ยบางคนคิดว่าเป็นสวิตช์แบบ4ขานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสวิตช์2ขานะครับ ผมเคยเจอนะครับใส่สวิตช์4ขามา ถามว่าเอ๊ะใส่สวิตช์ไป3ตัว4ตัวทำไมมันไม่ได้ครับ ทำไมมันเปิดติดเองตลอดเลยคือมันเป็น4ขากับ2ขาเงี้ยครับมัน ต่างกันนะครับ ถ้าเป็น4ขาเงี้ย ถ้าเป็น4ขาเนี่ยครับลายตัวเนี้ยลายชุดบนอย่างเงี้ยมันจะถึงกันนะครับลายชุดล่างจะถึงกันนะครับแต่ถ้าเป็น2ขาชุดนี้มันถึงกันชุดนี้มันถึงกันนะครับซึ่ง2ขาเนี่ยมันจะไม่สัมผัสกัน ลืมดูเลยผมกดวิดีโออยู่หรือเปล่าอ๋อกดอยู่นะครับ เพราะผมเคยเจอที่แบบ ทำไปแล้วผมลืมกดวิดีโอนะครับ โอเคครับตรงนี้ไม่ต้องลงฟักนะครับ เพราะในตะกั่วมันมีฟักอยู่แล้วนะครับ เราใช้เป็นตะกั่วเส้นใหญ่นะครับเราไม่ได้ใช้ตะกั่วเส้นเล็กตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งบางกรณีผมก็ใช้เป็นตะกั่วเส้นเล็กนะครับ แต่กรณีผมด่วนนะครับลูกค้ารีบ ต้องการใช้งานต้องการโอนเงินนะครับ ก็ใช้ตะกั่วเส้นใหญ่แล้วกัน ก็ไม่มีผลอะไรนะครับไม่ต่างกันนะครับ ตะกั่วเส้นเล็กก็มีฟักเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตะกั่วเส้นเล็กลงให้ดูนะครับ มันไม่ได้ต่างกันนะตะกั่วเส้นเล็กกับเส้นใหญ่นะครับ แต่ถามว่าในกรณีการบัดกรีถ้าถามว่า ระหว่างเส้นเล็กกับเส้นใหญ่บัดกรีต่างกันไหมครับบัดกรีต่างกันนะเส้นใหญ่ตะกั่วมันเยอะ เส้นใหญ่ น้ำยาฟักที่อยู่ในตะกั่วเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ มันบัดกรีง่ายกว่า ส่วนเส้นเล็กเนี่ย ฟักมันน้อยนะครับ แต่มันเน้นนิยมเอา มาใช้กับวงจรเล็กๆนะครับที่เติมตะกั่วเข้าไปไม่เยอะนะครับ ถ้าเอาไปเติมตะกั่ว วงจรใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ทันใจแต่ถ้าเป็นวงจรเล็กๆอ่ะมันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าวงจรเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วเอาตะกั่วเส้นใหญ่ไปเติมอย่างเงี้ยครับมันล้นนะครับ โอเคครับเห็นไหมได้ละ นะครับเสร็จแล้วครับตอนนี้ได้ใช้งานได้ละ โอเคครับตอนนี้ก็ มีปัญหาอีกตัวก็คือ สวิตช์เร่งเสียงเบาเสียงทำงานเองอีกแล้วนะครับสรุปต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มทำกันใหม่เลยนะครับ ก็เอางี้แล้วกันนะครับสรุปก็คือทำเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ก็คือ บัตกีออกนะครับแล้วก็ เอาสวิตช์ตัวใหม่มาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เกิดอาการบูตวนนะครับบูตวนต้องดูที่สวิตช์ปิดเปิดนะครับบูตวนปิดเปิด หรือสวิตช์เร่งเสียงนะครับ คู่นี้จะมีปัญหาเรื่องบูตวนนะครับ ส่วน ถ้าสวิตช์เร่งเบาเสียงเสียด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดต้องระวังโหมดเข้า Wipe Data นะครับถ้าคนกดคนไม่รู้นะครับ ต้องระวังเรื่องเข้า Wipe Data นะครับ แต่ตรงนี้ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เกิดอาการบูตวนไม่เข้าวิปยังไม่เข้า Wipe Data นะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปที่ สวิตช์เร่งเสียงก่อนเนาะ นะครับ สรุปนะครับตัวนี้เปลี่ยนสวิตช์ทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ นี่ไงครับปัญหาเจอแล้วนี่ครับ สวิตช์เบาเสียงหน้าบัตกี้นะครับขาดไปแล้ว1ข้างนะครับ ไม่ใช่ขาดจนหลุดนะครับขาดแบบยังทำงานได้นะครับมันผุครับพูดง่ายๆคือผุนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะซับตัวกัวออกมาให้ดูนะครับว่าหน้าสัมผัสมันยัง ไม่มันเหลือไม่เต็มแล้วนะครับ นะครับเห็นไหมหน้าสัมผัสมันเหลือไม่เต็มแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าการใส่มันก็เหมือนกับการใส่สวิตช์ปิดเปิดนั่นแหละครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็แค่เอาวางลงบัตรเกตะกั่วเข้าไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ